ก็เป็นวิมุตติเอาสมมุติออกก็เป็นพระนิพพานนะ จริง มันง่ายๆแต่ยอมรับความจริงให้ได้แค่นั้นแหละตัวเราก็สมมุติขึ้นมา ตัวตนก็สมมุติขึ้นมาเราเขาของเราของเขาเงี้ยสมมุติขึ้นมา แต่เดิมมันว่างอยู่แล้วมันไม่มีสมมุติหรอกแต่ก่อนเนี้ยพอสมมุติไปใส่มันเลยไม่ว่างมีแต่ความวุ่นวายพอสมมุติออกก็เป็นพระนิพพานนะ
นั่งเฉยๆเด็ก ฟังหลวงตาเนาะ
ก็ว่างตัวเราเอาสมมุติออกมันก็ว่างอ่ะธรรมชาติจริงๆมันว่างอยู่แล้วแต่ใจไม่ว่างพอฝึกให้ใจว่างเป็นอิสระเงี้ยพอใจว่างปุ๊บคนนี้ว่างหมดเลย
อย่าเพิ่งเล่น เอาไปให้เลยงั้นนะ
ก็สบายไหมล่ะอิสระพระนิพพานก็คืออิสระความเป็นอิสระ อิสระจากสังขารสมมุติสังขารสมมุติเกิดแก่เจ็บตาย ง่ายเหมือนปอกกล้วยโถ่เอ้ย ปฏิบัติมันสอนจิตสอนใจกันมันจะได้พ้นทุกข์ สังขารมันก็เกิดแก่เจ็บตายอยู่แบบนี้แหละเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวป่วย เชิญเลยแม่ชีกินได้เลย เชิญได้เลย ตราบใดที่ยังหลงสมมุติว่ามีตัวมีตน หลงจิตใจนี่มีสอง ถ้าไม่รู้ก็หลง ถ้าก็รู้เท่าทันเขาก็ไม่เกิดอีก รู้ว่าเนี่ยไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแค่นี้เอง มันก็เหลือแต่กิริยาว่างๆมันเป็นเราโดยสมมุติเป็นเขาโดยสมมุติเป็นเจ้าของโดยสมมุติอย่าลืมว่าสมมุติโดยสมมุติ สมมุติมันมีไม่จริง เสาต้นนี้ก็มีไม่จริงเนี่ย นั่งอยู่นี่ก็มีไม่จริง เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็ไม่รู้ไปไหนเห็นไหม มันเหมือนพลุที่จุดขึ้นมาปรากฏความมี ตอนช่วงที่มันมีอยู่เนี่ยหลงความมี แล้วมันก็ดับมันเองมันปรากฏมันเองแล้วมันก็ดับมันเองมันเป็นปรากฏการณ์น่ะแต่จิตที่หลงสังขารเนี่ยเหมือนหลงเล่นเฮียนน้อยอย่างเงี้ย พระอรหันต์ท่านเหมือนคนเล่นเฮียนน้อยแหละเล่นขายของเล่นขายของกันน่ะท่านไม่หลง มันเล่นเฮียนน้อยดีๆนี่เอง หลงอิน จริงๆสมมติทั้งนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องสมมุติขึ้นมา จริงๆมันก็ก้อนดินเหนียวก้อนดินน้ำมันที่ปั้นกันขึ้นมา และจิตที่หลงเข้าไปอาศัยนั่นน่ะ หลงสมมุติมันก็เลยพาเวียนว่ายตายเกิด จริงๆตัวตนแต่เดิมมันไม่มีอยู่แล้วล่ะมันว่างอยู่แล้ว มันระลึกรู้เท่าทันบ่อยๆบ่อยๆเนือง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 ต่อเนื่องอยู่แค่นี้เอง การสิ้นทุกข์สิ้นภพสิ้นชาติก็เกิดขึ้นเอง